สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยและโชว์รูม บี เอ็ม millenniumauto นะคะ วันนี้ค่ะพลอยมีรถ F สิบ สวยๆ มาอัปเดตอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่เพิ่งขึ้นโชว์รูมใหม่เลยค่ะ เป็นรุ่น ห้าสองแปด ไอ M Sport นะคะ คันนี้เป็นตัว LCi แล้ว ออปชั่นเต็มเลยนะคะ ประตูดูด ฝาท้ายสามารถเตะเปิดได้นะคะ แล้วก็มีกล้องถอยด้วย เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมนะคะ ว่ารถจะสวยขนาดไหนและโปรโมชั่นราคาเท่าไหร่ ไปชมเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รถสวยเลยใช่ไหมคะ คันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษค่ะ เหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แถมรับประกันให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโล เข้าที่ศูนย์ millenniumauto ได้ทุกสาขานะคะ และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ลองมาชมรถจริงได้ที่โชว์รูม บี เอ็ม millenniumauto สาขาพระราม สาม ชั้น สอง นะคะ รถสวยๆ แบบนี้จอดโชว์อยู่ค่ะ สำหรับลูกค้าที่มีรถเก่าอยากจะนำมาเทิร์นนะคะ เรารับเทิร์นทุกยี่ห้อค่ะ ติดต่อสอบถามหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะมีคันไหนสวยๆ เด็ดๆ ก็ติดตามชมกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ